เฮ้ยพวกนาย นายรู้ไหม ว่าเตะบอลมืดๆจะมีเด็กที่โดนรถชนตายเพราะเขามัวแต่เตะบอลกลางถนนไงล่ะ
ฉันไม่กลัวหรอกเรื่องผีอันหลอกเด็กของแกบอมบี้ เฮ้ย นายเตะไปทำไมอ่ะไปเอาเลย
เล่นด้วยได้ไหม
เฮ้ยพวกนาย ทำไมมาเตะบอลมืดๆอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยบอมบี้ฉันตกใจหมดเลยเนี่ยดูสิเนี่ยปอเป๊ก หัวใจฉันสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
นายรู้ไหมว่าเตะบอลมืดๆจะมีเด็กที่โดนรถชนตายเพราะเขามัวแต่เตะบอลกลางถนนไงล่ะ
ฉันไม่กลัวหรอกเรื่องผีอันหลอกเด็กของแกบอมบี้เอาเรื่องนี้ไปหลอกคนอื่นเถอะหลอกพวกฉันสองคนน่ะไม่ได้หรอก
แต่ฉันกลัวนะปอเป๊กอย่ามาห้ามฉัน นายจะให้ฉันเตะบอลหรือจะเตะนายดีอ่ะ
นายไม่เชื่อก็ตามใจ
เอาเรามาต่อกันเลยเอา เฮ้ย เฮ้ยนายเตะไปทำไมอ่ะไปเอาเลย
เล่นด้วยได้ไหม
นั่นใครอ่ะ
ก็คนยังไงเล่าไปเอาจากเขาเร็ว
ฉันหยิบมันแล้วนะปอเป๊ก เฮ้ย
เฮ้ย นั่นไม่ใช่ลูกบอลนั่นมันหัว
เฮ้ย เฮ้ยหนีเร็วปอเป๊ก
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เฒ่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เฒ่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุสามสิบ